ลักษณะและส่วนต่างๆของรูปเรขาคณิตสามมิติ และรูปคลี่ของรูปเรขาคณิตสามมิติ เดี๋ยวเราไปดูทีละชนิดกันเลยครับ ปริซึม คือรูปเรขาคณิตสามมิติทรงตัน มีหน้าตัดหรือฐานสองหน้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ และอยู่บนระนาบที่ขนานกัน หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ต่อมา เรามาดูการจำแนกชนิดของปริซึม ซึ่งจะจำแนกตามรูปหลายเหลี่ยมที่เป็นหน้าตัดหรือฐาน ตัวอย่างเช่น ปริซึมรูปนี้มีหน้าตัดหรือฐานเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นเราจะเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉาก ปริซึมรูปนี้มีหน้าตัดหรือฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม ดังนั้นเราจะเรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยม ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดต่อไปกันเลยครับ พีระมิดคือรูปเรขาคณิตสามมิติทรงตัน มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยม มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน และมีหน้าข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งในการจำแนกชนิดของรูปพีระมิดนั้น จะจำแนกตามรูปหลายเหลี่ยมที่เป็นฐาน ตัวอย่างเช่น พีระมิดรูปนี้มีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นเราจะเรียกว่าพีระมิดสามเหลี่ยม พีระมิดรูปนี้มีฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยม ดังนั้นเราจะเรียกว่าพีระมิดห้าเหลี่ยม ต่อมาเรามาดูรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดต่อไปกันเลยครับ ทรงกระบอกคือรูปเรขาคณิตสามมิติทรงตัน มีหน้าตัดหรือฐานทั้งสองเป็นรูปวงกลมที่เท่ากันทุกประการ และอยู่บนระนาบที่ขนานกัน ซึ่งมีลักษณะดังนี้ครับ ต่อมาเรามาดูรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดต่อไปกันเลยครับ กรวยคือรูปเรขาคณิตสามมิติทรงตัน มีฐานเป็นวงกลม มียอดซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน ซึ่งมีลักษณะดังต่อไปนี้ครับ ต่อมาเรามาดูรูปเรขาคณิตสามมิติชนิดต่อไปกันเลยครับ ทรงกลมคือรูปเรขาคณิตสามมิติทรงตัน มีผิวโค้งเรียบ ทุกๆจุดบนผิวโค้งห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากัน ซึ่งจะมีลักษณะดังนี้ครับ